เล่นเล่นฟังนะเล่นอย่างเงี้ยกลับไปเล่นไมค์ครับเลยแก่ เล่นเล่นเล่นกากๆเงี้ย
เออโดนมันว่ะ
ไมค์ครับดีกว่ามานาย ทางพวกขุดหินขุดดินน่ะไอ้น้อง
ไปชุบเพื่อนกู
จอกจอกมากพอกลัวจริงแม่งไม่ไหวกูเกชลาแหลงนี่ว่าฟอร์มเดินใส่สูทแอคเป็นวันเหมือนเขากลัวมึงอะสภาพ เจดิกถอนงอก
โหค่าเทียวกูตายเลยดีกว่า
<laughs> โทษน้องโทษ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 
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรอ่ะ
โอ้ อย่าอย่า อย่าอย่า
มาเล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วยมากูขอมา
เอาพี่กับผมไหมพี่กับผม
มาดิ
เอาดิถ้าเกิดแพ้กูกูยอมเลย
โอ้ห่วยเย็ดแม่โดนท่าอะไรกันไม่รู้ห่วย
ฟังด้วย SMD สู้ Diamond Head ไม่ได้แต่แม้แต่นิดเดียวนะครับไอ้กระชอน
ได้ได้ ไอ้สัตว์เออ
บอกแล้ว ผมโหด พี่ต้องรู้เลเวลดิเหมือนพี่ไม่รู้ค่าระดับพลังตัวเองว่าพี่พลังเท่าไหร่อะผมพลังแบบสิบบวกแต่พี่พลังสองอะ
ไม่ไม่ยังแพ้มัดอยู่เลยเดี๋ยวไว้ก่อนเลย
อ๋อมีปะล่ะมีปะล่ะ
เอาปะเอามีไหนมาไม่ไม่ไม่ใส่ก่อนนะมีไก่นะมีไก่นะมาเดี๋ยว
มีเปล่า มีกะโอ้โหมีไก่ไม่เอาเอามีปากหลามไหมมีปากหลามไหม
ปากหลามไม่มี
ก็ไม้เหมือนเดิมดีกว่าบิดเบดไหมล่ะบิดเบดไหม ไอ้บุไรเอ้ยอย่าเพิ่งดิบุไร
มานี่ไก่ไม่ใส่เกาะ
มีไก่ไม่ใส่ก่อนเดี๋ยวมันชอบใส่อะดิ
มาดิ
มามามา
มียาไหมมียาไหมมียาเหลือไหม
มีมีน้อยไม่เอาไม่ให้หรอก อย่าเพิ่งดิเฮ้ยน่ะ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 อย่าเพิ่งดิเปลี่ยนเอาเกาะออกก่อน
ผมชอบพี่ตอนยกแขนมากครับ
มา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  ขอหน่อยขอหน่อยภาษีมีสองขวด
มันดูเท่มากครับ
ไม่ไม่อืม
เพื่อนกูมาละขอเพื่อนกัน
เวลาเห็นรอยสัก
แต่ขอเพื่อนเดียวเพื่อนให้ไหม
ไอ้ใช่เหรอครับ
เดี๋ยวไม่เพื่อนไม่ใช่เพื่อนแล้วมั่ว
เพื่อนกูอยากวัดกับมันอะ หรือเพื่อน
นิ่งไงเป็นนิ่ง
เอางี้แก๊งพี่กับผมสองสองป่ะผมอยู่กับบอสก้าป่ะพี่สองคนอยู่ด้วยกันนะไอ้สองแก่
มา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 
เอาไหมเอาไหม
กล้าป่ะไอ้แก่เอาดิ
มาเดมาเดมาเดมา
เอาไหมเอาไหม
เดิมพันเอาปะล่ะเอาปะล่ะห้าวินห้าวินห้าวินห้าแสนเอาเปล่า
มามาเด มาเดมาเดมาเด ฮาวิลันไปเลย
เอาดิห้าวินล้านเอาเปล่า
เฮ้ยเราเล่นนี่กัน
เอามาเดมา
อันนี้มึงคันรังแคที่หัวจริง
ดิเราเล่นชิงธงกันดิหลังชิงธงอีกห้าทีเอง
กระจอก
หรือแค่
มามา
ไม่กล้า
อยาก
ไม้มาไม้
ให้หรอก
ยกโชว์ลาย
รอมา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 
กระจอก
วะ
อันนี้มาเดี๋ยวมา เล่นเล่นเล่นฟังนะเล่นอย่างเงี้ยกลับไปเล่นไมค์ครับเลยแก่ เล่นเล่นเล่นกากๆเงี้ยบอกเลยนะไมค์ครับดีกว่ามานาย
เว้ยโดนมันว่ะ
ทางพวกขุดหินขุดดินน่ะไอ้น้อง
ไปชุบเพื่อนกู
ชิเชล
ได้เฮียบอกไปเล่นไหมครับ
วินวินแรกมันวอร์มครับ
เออ
สองวิแล้วครับสองศูนย์แล้วครับผมพูดเราได้ไหมล่ะทางผมนะ
อะไรวิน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 แรงไม่นับวินแรงไม่นับนะวินแรงไม่นับ
อย่าเลยเดี๋ยวร้อง
พี่คิงพี่ไม่ไหวแล้วพี่พี่ยอมแล้วพี่แก่แล้ว
คลิปคลิปเต็ม YouTube เลยแพ้กูอะเราไปดูดิ
โอ้ได้
ไม่มียานะยาหมดยาหมด
เอาเดียวดิ
กูไม่มียาเลย
เอาสุดท้ายแล้วเอาสุดท้ายแล้วหมดแล้วหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์หมดแล้วปั๊มยาไม่ลงนะหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์
อ่าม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 าเดี๋ยวกูเดี๋ยวกู เดี๋ยวกูอ่ะเลขอะไรครับ
หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ครับ
เสียงโดนเน็ตมาไม่พักเลยวะ
พี่ตาครับ เอช
ซื้อยาบ้างดีกว่า
ครับ
บีดี ผมหน่อยครับ
เลขอะไรนะ
หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์
ฮัลโหลเพื่อน donate ไม่พังเลยไม่พังเลยใช่ป่ะ donate อะ
ไม่พังแล้ว
โดนเน็ตไม่พังก็ stream ยันเช้าดิรอที่
เอาไอ้เหี้ยเนี่ยไปเรื่อยนะไอ้เหี้ยเนี่ย
พูดเล่น
เฮ้ย อุ้ย
หอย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  ใครชนะเหรอครับ
อ้า
ของตั้มเอง
คนเรามันต้องสาม win สาม win คนเราต้องสาม win
เออใช่
ครับสองศูนย์แล้วผมแต่ถ้านับตามจริงก็สามแล้ว
หนึ่งไม่เอาเอานับนี่เลยหนึ่งศูนย์
อ่ะได้หนึ่งศูนย์ได้เชียวเชียวเชียว เชียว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 ้
ได ชิวๆไอ้เด็กเหี้ย เพื่อนช่วยกูด้วยนะกูเชื่อมั่นในตัวมึง มันจะหมุนอย่างเดียวเลย
ตอนมึงทำได้เว้ย
ได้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 
มึงทำได้กูก็ทำได้มา
มาเดี๋ยว เฮ้ย ปล่อยไปหมุนก็มันไอ้ลูกนี้แม่ง
มันของฟรีไอ้ยมันของหวานวงเราเราของหวานวงไฟนี่มาใช่ไหม
ได้มันเหลืออีกวินหนึ่ง่มันเหลืออีกวินหนึ่งยังไม่จบไม้มันดวงไม้มันดวง
ใช
ไม้อย่างดวงเลย
กูว่ากูว่า ไม่ไม่ไม่ตรงนี้มันเนินไว้ต้องข้างบนนี้ไว้ต้องข้างบนนี้ต้องข้างบนนี้
ใช่ใช่ใช่ไม้ดวงนะ
อ่
เออ
ไม้ดวงนะไม้ดวงนะ
า
เออต้องข้างบนนี้ครับต้องข้างบนนี้ข้างบนนี้
กราบกราบ
ไม้ดวงนะไม้ดวงนะไม้ดวงนะอันนี้ไม้ดวงนะ
ครับผม ครับผมครับผม แส
ครับไปข้างบนนี้นะ
แสดงว่าดวงผมดีแหละงั้นอ่ะ
มาวะ เอ้า อันนี้ไม่เยอะเหมือนกันนะนี่อันนี้ไม่ดวงหรือเปล่าเนี่ย กระจอกไอ้ที่
มาข้างบนนี้นะข้างบนนี้นะ
มันตายห่าแล้ว เออเดี๋ยวผมพาไปคนดูไปเล่นกิจกรรมใหม่ เยอะเยอะมาก
แม่งเล่นขี้โกงเลยนี่หว่า
นี้วินวินวินละสองหมื่นเปล่า
เออมาดิมาดิ
เออเอาเปล่า
มาเดมาเดมา
มาดิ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 
เอาเริ่มไปนะนับไปนะวินสองหมื่นนะ ไม่มีแก้นะโอนก่อนนะ
จอกไอ้เหี้ย
เก่งมากๆเดี๋ยวชุบก่อนนะ
ขาเพื่อน ได้ครับเพื่อนเลิฟ
กูไม่มีไอเดียมึงชุบให้หน่อยดิเอ้ยเจอแล้วมีมี อ่ะโอนเลยนะโอนสดเลยนะกระเป๋าอะไรครับเดี๋ยวมาบอกต้องกระเป๋าด้วยครับ
อ่า กระเป๋าหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ครับ เออเดี๋ยวค่อยทีเดียวก็ได้ เป็นเคส
โอเค ไหวไปเนี่ยเหรอไอหัวกระป๋องแปงเนี่ย
อะไรครับ ปากหลามกูก็ได้นะ
ไหวไหวไหวปากหลามอะไรอะหมัดไหมล่ะพูดเยอะ
ไม้ดวงอ่ะไม้ดวงอ่ะ ปากหลามได้ไหมครับผมผมบอกแล้ว มาดิมาดิมาดิ จะหมุนดิ
หมุนดิกูให้ไม้เดียวดิฮะกูให้ไม้เดียวดิ
โอ้อะ โอ้โหไม้ดวงไอ้
เอ๊ะ ต้าแถวบ้านเรียกต้าฮะ ที่เหมือนพวกหวยฮานอยอ่ะกูแดกง่ายจัดอ่ะ
อันนี้เสมอนะเสมอนะ
ชิวครับผม
อะไรครับชนะยังยังยังไม่ชนะนี่ยังไม่ชนะนี่ครับยังไม่ชนะนี่ครับฮัลโหล
ไม่ไม่ได้ว่าอะไรแต่เมื่อกี้ก่อนนะนี่โดนตีมาสี่ห้าหัวแล้วชิวๆ
อันอันนั้นปล่อยมือเล่น
ให้แล้วกันเห็นเห็นเห็นว่าแบบมันนี่อยู่ไง
ไม้ดวงไม้ดวงนะ
เห็นว่าแพ้เยอะแล้ว
เอาไปไหนนี่ ไม่ตายวะ จอกไอ้เหี้ย
อ่าเก่งมาก
ครับ
ๆไหวเปล่าไอหัวปองแปง
จอกไอ้เหี้ยชอบเล่นไม้วัดดวงมีดไหมมีดไหม มาดิ สอนเชิงเอง เฮียผมทำได้ไหมเฮีย
ทำได้เอาแบบมีดแบบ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 วัดนี่เลยป่ะล่ะแบบไม่ต้องปั๊มยา
มาดิ เออ เออ
เออแบบใครโดนสี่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 ทีตายเอาป่ะ
เออเอาไหม
ไม่เอาไม่ไม่ไม่โหดไม่โหดไม่เอา
วัดเวทอย่างนั้นอ่ะวัดใจเย็นเอาป่ะ
แต่แม่งไม่เย็นเลยดิ
ขอเพชรหน่อยดิ
มีอะไรอ่ะมีดมีวิดเวทเหรอมีอะไร
ไม่มีไม่มีมีนี่เออ
ปากลามเหรอ
มีน้องไก่มีน้องไก่อ่ะ
ปากหลามในร่างกายขอยาด้วย
มีน้องไก่เอาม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 า
น้องไก่มัน damage สิบเองนะ
ไม่ใช่ยาใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ยาใช่ไหม
ต้องไม่ใช้ยานะมัน damage สิบเองไม่ใช้ยานะ
มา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 
อ่าไม่ใช้ยานะ ไอ้ตั้มโดนสาม ต้องสิบทีตายโดนสี่โดนห้า ห้าหนึ่ง โดนหกหนึ่งหกสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสี่ เก้าสี่อ้าวจริงๆมันต้องตายแล้วนะเหรอ
อะ อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะจริงๆมันตายแล้วนะไอ้เหี้ยจริงๆมันตายแล้วนะบอกก่อนมึง
เออ
damage เยอะกว่านะมึงตายนะ
เออ
กูนับตลอดเลยนะมันต้องสิบทีนะ
เออเออ
โหลย
เอ้ยจ่ายดิดิ เอา เอาแม่งดิ มันอยู่ไหนวะ
อยู่นี่มาดิ
มาดิ
ขึ้นมาฆ่ากูดิ ขึ้นมาดิ ไอ้ซาตัว
เดี๋ยวจ้า
มาดิ มาดิ
เพื่อนขอยาหน่อยดิยิงมัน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 
เฮ้ย
พ้นตัวมัน
กูไม่มียา
โอ้
อย่าอย่าเล่นโกงดิ
เฮ้ย จอกไอ้ จอกมาก พอกลัวจริงแม่งไม่ไหวกูไอ้เหี้ยเกชลาแหลงนี่ว่าฟอร์มเดินใส่สูทแอคเป็นวันเหมือนเขากลัวมึงอะ สภาพเดินทำเป็นทรงแอคทรงนู่นทรงนี่ไหน เจดิกถอนงอก
โหค่าเทียวกูตายเลยดีกว่า
โทษนอกขอโทษขอโทษ มาดิ
ต่อยต่อยกันไหมต่อยไหมอยากต่อยผมอยากผมอยากต่อยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเดี๋ยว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 เอาเลือกเกมก่อนเต็มนะเลือกเกมก่อนเต็มมา
ได้ได้
เนี่ยจัดรายการในนี่ดิล็อกนักร้องอ่ะเขาขอมาในเมืองเต็มเลยคนร้องเพลงอ่ะ
ได้
อุ้ยแรงหน่วง
เช็คก่อนอยู่นะห้ามใส่ก่อนนะสูสีนะสูสีจัดเลยนะ สูสีจัดเลยสูสีจัดเลย เฮ้ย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 ได้ไหวเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไหวเปล่าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไหวเปล่าเฮ้ยไอ้เตี้ยตั้มไหวเปล่าเหรอเหรอ เฮ้ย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 แพ้มาหมายนะแพ้มาหมายนะหยอกแก้วนี่แพ้มาหมายนะหยอกแก้วหยอกไอ้เพื่อนสวนดิ
เพื่อน เฮ้ยพอพอพอเฮ้ยยอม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 เฮ้ยจะตายไอ้เหี้ย
ไม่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 กูจะบอกให้จริงๆอ่ะมึงอ่ะเมื่อกี้เนี่ยเลือดมึงไม่เต็มด้วยตอนใส่ก่อ
เนี่ยเห็นไหมแม่ง
เอาจริง
เออ
มีแม่งมีข้ออ้างให้เพื่อนตลอด
จริงๆไปดูนะ
ไปย้อนดู stream ได้นะไปย้อนดู stream ได้ย้อนดู
เออ
stream ได้แต่มึงอะต่อยไม่ไหวเลยตั้มมึงเกือบแพ้
น้องเลยแต่ว่าเมื่อกี้
มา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 เอาเพลงมาก่อนมาใหม่เอาเพลงมาก่อนมาใหม่มามาขอวัดใหม่เพลงหมดหนึ่งสี่สี่ศูนย์ไม่ต้องใส่เพลงไหมเอ้ยไม่ต้องใส่ก่อไหม
แล้ว
ใส่ใส่ใส่ให้เต็มเลยใส่ไปแล้ว
มา
หนึ่งสี่สี่ศูนย์ไม่ได้เลย
หนึ่งสี่หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์
เพื่อนเพื่อนเอามาหน่อยนะ
ได้ได้ได้รอบนี้กู
เวลามันแพ้มีดแพ้ไม้กูมันชอบท้าหมัดกูกูเล่นหมัดไม่เป็นไงเดี๋ยวดูนี่จะเนี่ยเดี๋ยวมึงจะไหวปะเดี๋ยวมึงเอาเอาให้ไหวเหมือนปากเลยนะไอ้สัตว์
เออ มาดิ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 กูเอาเอง
มันชอบท้ากูต่อยกูต่อยเป็นมันชอบท้ากูต่อย
กูได้ต่อยนานด้วย เดี๋ยวกูหยงมันเอง มาดิ อ่ะรอเฮียอะไรอ่ะมาดิ
เฮ้ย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 
ดีเหรอ ดอกแก้วมัดออกเลยดิ
เฮ้ย
สวยสวยไหมเพื่อน ไหวอยู่ยังไหวอยู่ยังสูสีอยู่ตามสี่ห้าหมัดเองไหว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 แล้วไหวแล้วตามประมาณหกหมัดเอง
เฮ้ย
สวย
เฮ้ยมันก็แตกไม่ได้ โอ้น่วงจัดเลยเฮีย เฮ้ย
เฮ้ยมึงเมามาต่อยไหมเนี่ย
เพื่อนเพื่อนกูโดนอะไรไม่รู้ มันน่วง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 ไหนเฮียเป็นนึงนะ
แม่งเมา แม่งเมามาต่อยกูเปล่าวะ
ดูดิ
เฮ้ยสูสีจัดเลย กดกดกดเอ้ยกดเท่ากับก่อนเดี๋ยวค่อยต่อยเดี๋ยว
Really wanna die in the nighttime.
ค่อยต่อยเพื่อนเดี๋ยว
Only time I feel pain when I'm feeling love.
กดเท่ากับก่อนกดเท่ากับ กดเท่ากับกดเท่ากับ
That's why I put it on my face that I'm down numb. Only time you come my mind when I'm all alone.
เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยว ไม่ทันกดเท่ากับ
That's why I'm never really alone in the nighttime. Change hoes like clothes, I can get it.
เดี๋ยวอยู่สีฟ้าเว้ย ไม่ใช่ในเกล ครับ กิจกรรมใหม่ครับอันนี้มันอันนี้มันมันมากๆ เนี้ยมันกิจกรรมเนี้ยมันคนดูเคยเล่นปะ